เมื่อวันอาทิตย์ที่ สาม กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระอาทิตย์ต้นเดือนกรกฎาคม โดยมีการจัดเตรียมอาหารบูชาข้าวพระไว้อย่างปราณีตงดงาม อีกทั้งยังได้มีการประกอบพิธีกรรม เช่นเดียวกับทางวัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานีค่ะ ทั้งนี้นะคะ ภายในงานพุทธศาสนิกชนทุกท่านได้ร่วมการสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส น้อมนำใจกลับมาวางไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ เจ็ด เมื่อใจของทุกท่านผ่องใสดีแล้ว จึงเป็นการประกอบพิธีบูชาข้าวพระ ก่อนที่จะดอจะได้น้อมถวายผ้าไตรไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญค่ะ ซึ่งจะเป็นการสั่งสมเสบียงบุญติดตัวไปภพชาติเบื้องหน้าอย่างถูกหลักวิชา และหลังจากนั้นคณะสงฆ์ได้ให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิต ส่วนผู้ที่มาร่วมงานทุกท่านต่างอธิษฐานจิตตามความปรารถนา พร้อมกับระลึกนึกถึงบุญที่ได้สั่งสมในวันนี้ค่ะ ซึ่งในส่วนของพิธีกรรมในครั้งนี้นะคะ ได้ดำเนินไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ เพราะคณะกัลยาณมิตรที่มาร่วมงานในครั้งนี้ ต่างมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างเต็มเปี่ยม และประกอบพิธีกรรมด้วยความเคารพในพระรัตนตรัยค่ะ